สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการถักดอกไม้ขนาดเล็กแบบนี้นะคะ เป็นงานไหมละมุนนะคะ ไหมละมุนเส้น 20 ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี กรรไกรนะคะ แล้วก็มีเข็มเงินค่ะ ทิวลิปนะคะ เบอร์ 2 ค่ะ 1.5 mm นะคะ เริ่มต้นโดยการบิดไหมมาที่นิ้วนะคะ จากนั้นก็ขึ้นโซ่ไป 1 ค่ะ ถัก X นะคะ ทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ ในห่วงวงกลมนะคะ เมื่อได้ครบแล้วนะคะ จากนั้นเราจะดึงไหมให้ชิดค่ะ แล้วก็ลอดเข็มผ่านที่ห่วงโซ่แรกนะคะ ข้างบนค่ะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็นำไหมสีที่2มาค่ะ วางไว้ด้านหลังแล้วก็ดึงลอดผ่านห่วงโซ่ ออกมานะคะ จากนั้นขึ้นกลีบดอกค่ะ ขึ้นโซ่ไปทั้งหมด3โซ่นะคะ จากนั้นเราจะถัก F พอ1คอหรือว่า Double Crochet ลงที่ ช่องเดียวกันทั้งหมดจำนวน3ครั้งค่ะ 3F นะคะ เราจะถักในลักษณะเดียวกันแบบนี้จำนวนทั้งหมด5ครั้งค่ะ หรือว่า5กลีบนะคะ จากนั้นปิดกลีบด้วยโซ่3ค่ะ แล้วก็คล้องลงที่ หลักถัดไปนะคะ ดึงผ่านค่ะ กลีบต่อไปนะคะทำซ้ำในแพทเทิร์นเดิมค่ะ โซ่3 3F ลงที่ หลักเดียวกันนะคะ จากนั้นก็ปิดกลีบค่ะ โซ่3คล้องลงที่หลักถัดไปค่ะ อย่าลืมเก็บปลายไหมด้วยนะคะ ดึงผ่านค่ะ อีก3กลีบที่เหลือนะคะ ก็ทำซ้ำในแบบเดิมค่ะ แพทเทิร์นเดิมเลยนะคะ 3F ลงที่หลักเดียวกันค่ะ 3F พอ1คอหรือว่า Double Crochet DC นั่นเองนะคะ จากนั้นปิดกลีบค่ะโซ่3แล้วก็คล้องลงที่หลักถัดไปนะคะ ปิดงานด้วยการถักโซ่ไป1ค่ะ จากนั้นก็ตัดไหมได้เลยนะคะ ดึงปลายไหมให้ชิดค่ะ แล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ เป็นการถักดอกไม้แบบง่ายๆค่ะ ดอกไม้ขนาดเล็ก เอาไว้สำหรับตกแต่งงาน DIY ต่างๆนะคะ แล้วก็ตัดไหมให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะงานดอกไม้เล็กๆของเรานะคะ ไหมละมุนค่ะ น่ารักค่ะ หากเพื่อนๆชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Sasideni Crafts ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ